สวัสดีสบายดี พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ และก็ ต่างประเทศนะพี่น้อง กลับมานี่กับบ่มีหยังพี่น้อง อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าเนาะอยู่กระต๊อบน้อย <laughs> อยู่กระต๊อบน้อยเฮ็ดมาว่านเนี่ยกับแม่น้องเชนดี้เนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงนะ กบบ่หรือยัง
มันโดดลงบ่
อ่ะ อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องกะ มันนี่สิเฮ็ดไอ้แกงหน่อไม้กินอยู่อยู่นาเนาะพี่น้อง ก็อยู่สวนอยู่หัวอยู่สวนอยู่นาไปแหละ สิมาไถนาหว่านข้าวแหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วเนาะ อ่าก็เที่ยงเพลแหละเนาะเพลบ้านเฮาเอ้ย
ชายมาลูกจับ
เที่ยงเพลแล้วก็สิ กินแกงหน่อไม้กันพี่น้องกำลังจักแกงหน่อไม้กินเนาะต้มหน่อไม้แกง เว้ากันตำไปตำมาพี่น้อง ก็ก่อนไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมพี่น้องฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ และกดกระดิ่งเพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องเชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง ถึงเวลานาทีเนาะพี่น้อง นี่แหละไถนาหวานเนาะ ตกก้าเมื่อวานนี่ก็ดี เมื่อวานนี่คาดว่าได้หายใหญ่พี่น้อง น้ำท่วมพึ่งน้ำหากับลดลงเนาะ ปูนทางนั้นก็ดี และเมื่อนี้แหละจะสืบต่อเนาะสิคาดและเมื่ออื่นและสิได้หวานหวานเข่า ปล่อยน้ำออกให้มันแห้งๆเนาะ เออและหวาน ก็อยู่ทงไห้ทงหน้าไปเลยพี่น้องสิแกงหน่อไม้กินเพลนกันมันเนี่ย
หวานมานี่ หวานมานี่ลูกสาว นี่ติ
ทีแรกว่าจะมาหวานมานี่
สาวโพนแบบบ่สบาย
ลูกสาววัดไข่แตกน้องชันดีเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่น้องชันดีจักหน่อไม้ก่อน มาโตพี่น้อง
จับใหญ่สิเนาะ ไปดีเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว
มากินแกงหน่อไม้นำกัน
ใส่ไอ้พี่จังแน่ เฮ็ดอันนี้พี่น้องมันเป็นเฮ็ดปวกดอกเฮ็ดขาวเนาะ
ข้าว
แล้วก็ยอดไอ้
แซ่บขนาดได้แกงแกงอยู่นะ
ยอดหมักบวบ แล้วก็หมักบวบเนาะพี่น้อง
จ้า
อยู่ตรงไห้ตรงหน้าพี่แหละพี่น้องเอ้ย งัวควายกะเพิ่นประกาศแหละให้ผูกให้มัดกันละ ยังคล้องบ่ได้อยู่ พี่น้อง นั่งไปนั่งมาบัดเห็นกระโป้ตกลงมาเนาะ กระโป้หรือว่าตุ๊กแกบอก
อยู่
ภาษาไทยเอิ้นเสียง
ภาษาเออภาษาไทยก็จะเอิ้นตุ๊กแก
ตุ๊กแกเนาะ
แต่อยู่ลาวเขาสิเอิ้นอันกระโป้
ทั้งเทิงพี่น้องเบิ่งดูงูไอ้งูเขียวตัวใหญ่นะพี่น้อง
<laughs> ตกลงมา
มันปบงูเขียวเนาะโอ้ พูดนะ อ๋อต้องเป็นตาย่านแท้
ป้าปะนั่นเมื่อวานนี่เขาพากันขึ้นไปนั่งเทิงเทียงฝนตกแห้งนะเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง
นี่
มันกระโป้ตัวนี้มันปบงูเขียวเนาะเพิ่นว่าโบราณว่า งูเขียวกิน ตับบอก
งูเขียว
มันจัง
งูเขียวจกตับกระโป
มันจัง
มันจังห้องบ่
มันจังห้อง
โอ้ยตัว
มันจะกินตับจะมันจะกินยังไง
<laughs> ตัว
ประมาณแมตรหนึ่งพี่น้องเลย
ตัวบักใหญ่พี่น้องฟู ป้าปตะยันโดดลงมาเนาะ มันอันกำลังแนมหาเนี่ย แนมหากระโป
อ้าว
ไปเลย มา มาบัดนี้ ยา การ
ขึ้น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 เนี่ยแจ๋เออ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 
อ่า
โอ้ยว่ายว่ายว่าย นี่ก็ยากนี่ยากแหละ
<laughs> อย่าเฮ็ด เอ้าทางนั้นเลยสิลงมาห้องนะ ขึ้นไว้ขึ้นไว้กะเร่ง ทีแรกก็บ่เห็นดอกพี่น้องหมา พากันห่มลุมเห่า มาส่องบ่เห็นกระโปงหักบ่ได้แนมเบิ่งเทิงหัวเทิงหัวบนงูเขียว <laughs> อยู่เทิงหัวบนงูเขียวหย่อนหัวลงมา สมัวมันซับเนาะ
คุณนะ
ลงบ่เฮ้ย ป้าบ่ได้อันถอยเนาะเห็นคนกับบ่ย่านเสยนะ เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ โอ้
เต่ากับพี่น้องเอ้ย นะ โอ้คือจะได้เรื่องเลยแหละ เคียงกับพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮอยู่นาฉุกเฉินเนาะ ตำกระเบืออะไรพี่น้อง เครื่อง กำลังใจพักกระแยงพี่น้อง
โอ้โอ้
พอพิษว่าเถิกพี่น้องใส่พักกระแยงลงไปเนาะ
หมอสิขวำเลย
บ่แม่นเบาบนไล่ได้เห็ดแล้วแล้วมันจะคว่ำมา เสร็จแล้วแล้วคว่ำเลยเนาะแซ่บๆพี่น้อง
แซ่บ ถามว่าเนื้อถิ่นแล้วเนาะ
เห็ดแล้วแล้วความทิ่มคือเบาบนไล่นะบ้า
ตักเลยอ่ะ
อืมตักตัก ดูนะ มาต่อพี่น้อง คัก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  นี่ผักกินกับกับพี่น้อง
เอาเลยเนาะ
ผักเกษตรน้ำเนาะกับผักบุ้ง เก็บในหนองนี่แหละพี่น้องธรรมชาติ บ้านนาเนาะฟ้าก็ฮ้องตึมตั้มตึมตั้มอยู่ ถึงฤดูมันแหละ กินอยู่ทงไห่ทงหน้าไปละ มาพี่น้อง มาพี่น้องมา โอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ตอนนี้ฮ้อนฮ้อน กินแกงหน่อไม้นำกันพี่น้อง ไปเฮ็ดข่าวแล้ว เอาก่อนเลยเด้พี่น้อง หิวข้าวเนาะ บ่ายโมงพอดี เจิงพริกรอพี่น้อง กินอยู่ไห่อยู่หน้า แซ่บหลายได้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนก็มาพอฝนอยู่เนี่ย
เขายังได้หวานนะ
สำหรับคลิปพ่อน้องเชนดี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ฝากฝากนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะและกดกระดิ่งพี่น้อง เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องเชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะ แต่สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี